สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy บี บี Books นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง บ้านวิเศษของพ่อมดนอร์แลนด์ House of Many Ways เล่ม สาม ผู้เขียนไดอาน่าวินโจน ผู้แปลนันทพรปีเล เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี นวนิยายผจญภัย นวนิยายแปล ภาพยนตร์แอนิเมชัน วรรณกรรมที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ คำโปรย ชาเมนเบเกอร์ เด็กสาวผู้รักการอ่านหนังสือเป็นชีวิตจิตใจ ได้ตอบตกลงดูแลบ้านของคุณปู่ใหญ่ของเธอ ซึ่งก็คือพ่อมดนอร์แลนด์ เธอพบว่านอกจากเธอแล้ว ในบ้านก็ยังมีผู้ร่วมชายคาเดียวกันคือเวฟ หมาจรผู้มีเวทมนต์ ปีเตอร์ ลูกศิษย์ของพ่อมด รวมทั้งเหล่าโคโบลด์ตัวจิ๋วสีฟ้าที่ช่วยทำความสะอาดบ้านพ่อมด ในเวลาเดียวกัน ชามานได้ทำงานในห้องสมุดหลวงของพระราชา ก่อนจะพบว่าตัวเองได้กลายเป็นหัวใจสำคัญในการไขปริศนาสิ่งมหัศจรรย์ในบ้านพ่อมด การตามหาทองคำมหาศาลให้พระราชา และการปกป้องทุกคนให้พ้นอันตรายจากตัวประหลาดลับบล็อก หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด หน้าราคา สามร้อยยี่สิบ บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์ Words Wonder หนังสือบ้านวิเศษของพ่อมดนอร์แลนด์ House of Many Ways เล่มที่สามในหนังสือชุด How ผลงานของไดอาน่าวินโจน ไดอาน่าวินโจน คือนักเขียนเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ได้ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับนักอ่านทุกวัย นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย